สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai O'Brien เสน่ห์ของคนเรานั้นสามารถสร้างได้ และไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยสักบาทเดียว หากเรารู้จักวางตัวอย่างเหมาะสม และให้เกียรติผู้อื่นด้วยความจริงใจ ในบทความนี้ ดิฉันจะพาคุณไปเรียนรู้ ห้า วิธีวางตัวให้มีเสน่ห์ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกวัน และจะทำให้คนรอบข้างรักและเอ็นดูคุณอย่างยั่งยืนค่ะ ข้อหนึ่ง ใช้คำว่าขอบคุณและขอโทษให้บ่อยขึ้น และใช้ด้วยความจริงใจ หลายคนอาจคิดว่าคำพูดว่าขอบคุณหรือขอโทษเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย แต่ในความเป็นจริงแล้ว สองคำนี้เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในชีวิตส่วนตัวและในการทำงานด้วยนะคะ แล้วทำไมจึงสำคัญ เพราะคำว่าขอบคุณแสดงถึงความใส่ใจ และการมองเห็นคุณค่าของคนอื่น ส่วนคำว่าขอโทษ สะท้อนถึงความถ่อมตน การยอมรับผิด และการเคารพความรู้สึกของอีกฝ่ายค่ะ ตัวอย่างการนำไปใช้ก็เช่น ขอบคุณคนขับรถแท็กซี่ พนักงานร้านสะดวกซื้อ หรือเพื่อนร่วมงาน แม้สิ่งที่เขาทำจะดูเป็นเรื่องธรรมดาก็ตาม หรืออาจจะเป็นขอโทษเมื่อลืมตอบข้อความ หรือลืมทำสิ่งเล็กๆที่เคยสัญญาไว้ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ผลลัพธ์ที่ได้ คนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณมีวุฒิภาวะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และรู้จักให้เกียรติผู้อื่นค่ะ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าอยู่ใกล้ และมีเสน่ห์ในแบบที่ยั่งยืนนะคะ ข้อสอง หยุดคิดว่าตัวเองถูกเสมอ การยึดมั่นว่าความคิดของเรานั้นถูกต้องที่สุด คือกับดักของอีโก้ ที่ทำลายเสน่ห์โดยไม่รู้ตัวค่ะ แล้วทำไมต้องระวัง เพราะเมื่อเราคิดว่าตัวเองถูกต้องตลอดเวลา เราจะเริ่มฟังคนอื่นน้อยลง พยายามเอาชนะในการสนทนา และไม่ยอมเปิดรับมุมมองใหม่ๆ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัด และอาจจะถอยห่างออกไปอีกด้วยค่ะ และวิธีฝึกตัวเองมีดังนี้ค่ะ ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนโต้แย้งกับใครว่า ถ้าฉันเป็นเขา ฉันจะรู้สึกอย่างไร ฝึกฟังแบบไม่รีบโต้กลับ ยอมรับว่าความรู้และประสบการณ์ของเรายังไม่สมบูรณ์ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็คือ เมื่อเราหยุดยึดติดว่าตัวเองถูกเสมอ เราจะเริ่มมีเสน่ห์จากความถ่อมตน เป็นผู้ฟังที่ดี และกลายเป็นคนที่คนอื่นรู้สึกสบายใจ ที่จะอยู่ด้วยนะคะ ข้อสาม อย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก เพราะทุกคนมีเรื่องราวเบื้องหลังที่คุณอาจไม่มีวันรู้จากการมองแค่ภายนอกนะคะ คำพูดนี้อธิบายได้ดีว่าการตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกนั้น อาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในการรู้จักคนที่มีคุณค่าค่ะ ยกตัวอย่างก็เช่น คนที่แต่งตัวโทรมอาจเป็นคนที่มีน้ำใจและจริงใจมากกว่าคนในชุดแบรนด์เนมนะคะ หรือพนักงานเสิร์ฟที่เงียบๆอาจเป็นนักเรียนทุนผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ คนที่ไม่พูดเก่งอาจเก็บความรู้สึกเล็กๆไว้เพราะเคยถูกทำร้ายทางคำพูดมาก่อนก็ได้ค่ะ และนี่คือวิธีฝึกเลิกตัดสินคนจากภายนอกค่ะ ฝึกตั้งสติทุกครั้งเมื่อเจอใครครั้งแรก อย่ารีบด่วนสรุป มองเห็นคุณค่าของคนจากพฤติกรรม ความคิด และเจตนามากกว่าภาพลักษณ์นะคะ ผลที่จะตามมาก็คือ คุณจะกลายเป็นคนที่อบอุ่น มีวุฒิภาวะ และเปิดกว้าง ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่หาได้ยากและประทับใจผู้อื่นได้ลึกซึ้งมากค่ะ ข้อสี่ รับฟังและเปิดใจทุกความคิด พร้อมเปิดใจเรียนรู้ เสน่ห์ของคนที่รับฟังอย่างแท้จริง มักมีพลังอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะคนเราล้วนต้องการใครสักคนที่รับฟังโดยไม่ตัดสินนะคะ การฟังแบบมีเสน่ห์คืออะไร ไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆ แต่คือการตั้งใจฟัง เข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายรู้สึก ไม่พูดแทรก ไม่ด่วนสรุป และไม่เปลี่ยนประเด็นให้เป็นเรื่องของตัวเองค่ะ วิธีฝึกง่ายๆ และใช้ได้จริง มีดังนี้ค่ะ เวลาที่มีคนคุยกับคุณ อย่ากดมือถือ ฟังด้วยสายตา พยักหน้า สบตา หรือทวนคำพูด เพื่อแสดงว่าคุณเข้าใจ หรือคุณอาจยิงคำถามแต่เป็นคำถามปลายเปิดนะคะ เช่น แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนั้น ประโยชน์ก็คือ คุณจะเป็นคนที่ฟังแล้วรู้สึกสบายใจ คนรอบข้างจะรู้ว่าคุณให้เกียรติและเข้าใจเขาอย่างแท้จริงค่ะ และข้อห้า อย่าพูดเรื่องเงิน ฐานะ หรือเปรียบเทียบชีวิตใครค่ะ คำพูดบางคำพูดอาจดูไม่มีเจตนาไม่ดี แต่กลับสร้างความรู้สึกต้อยต่ำหรืออึดอัดให้คนฟังอย่างไม่ตั้งใจ โดยเฉพาะเรื่องเงิน เรื่องฐานะ หรือการเปรียบเทียบชีวิตนะคะ ทำไมต้องหลีกเลี่ยง บางคนอาจกำลังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจ หรือความไม่มั่นคงในชีวิต การพูดเรื่องเงินอาจทำให้รู้สึกว่าคุณยึดติดกับวัตถุหรือการแบ่งชนชั้นนั่นเองค่ะ เพราะการเปรียบเทียบชีวิตคนอื่นแสดงถึงความไม่เคารพความหลากหลายของชีวิตค่ะ แนวทางปฏิบัติก็คือ หลีกเลี่ยงคำพูด เช่น งานนี้เงินดีไหม แฟนเก่าทำงานอะไร และเมื่อไหร่จะซื้อรถเหมือนคนอื่นเขา เปลี่ยนจากคำถามเรื่องวัตถุมาเป็นถามเรื่องความสุข เช่น พักนี้มีอะไรทำให้ยิ้มได้บ้าง คำถามในลักษณะนี้จะดีกว่านะคะ และผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ตัดสินใครจากภายนอก ไม่สร้างแรงกดดันให้กับคนอื่น และใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะคุณให้เกียรติความเป็นมนุษย์ของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันค่ะ สรุปก็คือ เสน่ห์ที่แท้จริงอยู่ที่ใจค่ะ เสน่ห์ที่ยั่งยืนไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอก แต่มาจากการวางตัวที่ดีต่อผู้อื่น ความอ่อนโยน ความเข้าใจ และการเคารพในความหลากหลายของผู้คน ห้าวิธีวางตัวที่เราพูดถึงในบทความนี้อาจดูเรียบง่าย แต่หากคุณฝึกใช้จนเป็นนิสัย มันจะกลายเป็นแสงที่ทำให้คุณโดดเด่นโดยไม่ต้องพยายามเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่มีเสน่ห์ที่สุด คือคนที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่อได้อยู่ใกล้นะคะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai COB สวัสดีค่ะ